สวัสดีครับ อยู่กับผมแดนนี่นะฮะ วันนี้นำเสนอครับ รอกมือสอง อีกแล้วนะครับ นะ ใครที่ชอบรอกมือสองราคาประหยัด หน้าร้านตัวนี้ Pioneer Sanguine หมุนซ้ายนะฮะ หน้าร้านราคาอยู่นี่ครับ 1,650 บาท นะครับ สภาพแบบสวยๆเลย ต้องบอกว่าสภาพสวยๆ ดูแล้วคือแบบตำหนิน้อยมาก ตัวนี้สเปค เป็นหมุนซ้ายรอบ 8 นะครับ Sanguine มือ 1,650 แต่แดนนี่เอามือ 2 สภาพสวยๆมาให้นะฮะ ลูกปืนต้องบอกว่าเป็นลูกปืนนี่ เดี๋ยวเอานี้วางก่อน มาดูครับ ลูกปืน 6+1 นะครับ รอบ 8.1 เอาพูดง่ายๆนะ แม็กแดกตัวนี้อยู่ที่ 8 กิโลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 205 กรัม สภาพ อ่ะ มาดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ นี่นะ มีรอยตรงนี้นิดเดียว นี่ปลายนิ้วโป้งผมนะฮะ นิดเดียว นี่ถ้ามองแบบมุมนี้ อ่ะ ผมให้ดูชัดๆ สภาพถือว่าสวยงามมาก ไม่สวยแดนนี่ไม่เอามา ตัวนี้จระบียังอยู่เลยนะ คือเจ้าของใช้น้อยมากนะครับ เอามาให้ดูนะครับ ไม่ได้ทำสี ไม่ได้ล้าง ไม่ได้อะไร เลยนะ ดูจากสภาพครับ แขนสวย น็อปนี่ยังถือว่า สวยเลยนะครับ ดูริ้วรอย สภาพนี้ผมขายอยู่ 1,400 บาทนะครับ 1,400 บาท ไม่ต้องไปซื้อของใหม่เลย มาก่อนได้ก่อนนะฮะ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรอย นี่ตามนี้กล้องผมชัดมาก นะครับ สวยเลย สวย ดูสภาพ อ่ะ สปูนไม่มีรอย อันนี้มันเป็นรอยประกอบของตัวรอกนะครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ นี่นะครับ เป็นรอยพิมพ์ของตัวรอกอยู่ละ ดูครับ เท่าที่ดูนี่ตำหนิตรงนี้นิดเดียวเนี่ยเป็นรอยอยู่ตรงนี้นะ ใต้ตัวพีเนี่ยนะครับ ปลายนิ้วชี้ผมนะ อ่ะ ตัวนี้ ปลายนี้ ครีมก็ไม่สะอาดเลย อ่ะ นี่ครับ ปลายนี้นะครับ อ่ะ คอนสปูลเป็นไง ขยับได้นิดหน่อย เดี๋ยวลองหมุนดู นี่ spool มันเป็นรอยนิ้วผมนะ เนี่ยรอยนิ้วเดี๋ยวจะเช็ดเช็ดเช็ด เอาเช็ด เช็ดให้ดูตอนนี้เลย ถ้าเกิดบอกว่ามันเป็นรอย วิธีเช็ดผมนี่หมุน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  นี่ครับ ค่อยๆหมุนนะ รอบ8มันจะไปเร็วนะฮะ ตัว spool นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเช็ดเช็ด อยากเห็นชัดๆบอกเลย แดนนี่ไม่มีโกงจัดส่งจริงนะฮะ ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปแล้ว คอมเมนต์มาด้านล่าง YouTube ผมได้เลยนะ สินค้าคือตามภาพเลย ผมจะเอาดูให้เห็นชัดๆนะฮะ ดูครับ ดูด้านล่างครับ สวยนะ เดี๋ยวผมปิดไฟตรงนี้ก่อน จะได้เห็นนะ ดูครับ ชัดเจน อย่างลื่นอ่ะ ตัวนี้อย่างลื่นอ่ะ เดี๋ยวปรับคอนสปูลให้แบบ เหมือนใช้งานจริง ความรู้สึกยังเหมือนจระบียังเหนียวเหนียวอยู่เลย นะฮะ เนียนเนียนไม่มีขึ้นมือ นี่ ลื่นครับ นี่สปูลกำลังหยุดครับ ฮะ เมื่อกี้กดไม่เต็ม นี่ครับ ลื่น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  บอกเลยลื่นลื่น 1,400 ขอค่าส่ง50พอละ 1,400 ค่าส่ง50นะ เช็ดเช็ดเนี่ยมันเป็นแค่รอยฝุ่นรอยนิ้วนะฮะ มีตัวเดียวนะ มันหลุดมาตัวเดียว ผมขอปล่อยราคานี้ก่อนนะฮะ ของใหม่นี่เลย ราคา 1,650 เจ้าของน่าจะร้อนเงิน เอาเลย ตัวนี้นะ 1,450 พร้อมส่ง ถ้ารับเองในตัวเชียงใหม่ให้เลย 1,400 นะฮะ ตัวนี้นะ Sanguine SAN 901 หมุนซ้ายนะฮะ รอบ8 รอบ8 สภาพแบบสวยกิฟเลยอะ สวยกิฟเลย หมุนเนียนมือ คือ หมุนปุ๊บรู้เลยนะ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ไอตัวนี้นะ ถ้าใคร ไม่จ่ายในราคานี้ ปกติ 1,650 บาท ค่าจะส่งอีก 80 นะ ก็รวมกันเป็น 1,730 แต่ตัวเนี้ยเอาไป 1,450 ใหม่ๆ ใหม่ๆ ดู roller ด้านในคือแบบยัง ใสอยู่เลยนะฮะ ยังใสอยู่เลยนะ อันนี้บอกการดูเลยนะ roller ตรงรูด้านในครับ ใสๆอยู่เลย เดี๋ยวเปิดฝาให้ดู หมุนลงหมุนลง แน่นๆอ่ะฝายังแน่นอยู่เลยอ่ะ ดูครับ ใสๆ สปูลด้านในอ่ะแกะดู ใส่กิฟครับใส่กิฟบอกเลย แกนนี่ยังแบบสะอาดอยู่เลยนะฮะ แกนใสๆนะดูโอ้ยมือสั่น ครับ ใสๆนะนี่ดูลูกปืนนะฮะ ถ้าใช้นานๆนี่มันจะออกดำๆแล้ว ดูพินเนียนเกียร์ด้านในครับ วัสดุตรงนี้มันเป็นรอยแบบนี้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะ นี่ เห็นชัดๆเอาไฟมาใกล้ๆอ่ะ ส่องให้เห็นชัดๆเลย ส่องให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ ตามนี้เลย สะอาด ราคานี้ จับต้องได้แน่นอนใครที่หา Sanguine ตัวนี้อยู่นะครับเบรก8กิโลน้ำหนักอยู่ที่เมื่อกี้เท่าไหร่205กรัมนะฮะ รอบ8นะฮะลูกปืน 6+1 สแตนเลสด้วยนะฮะ นี่ลูกปืน 6+1 สแตนเลสด้วยเอามาดูใกล้ๆเลยเนี่ย ระบบตามนี้ผ้าเบรกเป็นคาร์บอนนะฮะ3แผ่นเลยนะ ด้านล่างอีกแผ่นก็เป็น4แผ่นนะ ด้านล่างล่างระบบเฟืองนะ สนใจ เข้ามาทักได้นะครับเดี๋ยวผมลงเสร็จปุ๊บเร็วแน่นอนสภาพที่แดนนี่เอามา นี่ Sanguine หมุนซ้าย สวยๆเดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบนึงนะใกล้ๆเลย นี่ครับ สภาพสวย สวยมากดูแหวนดิ ขายไม่มีรอยเลยครับ นะ ขาไม่มีรอย ใหม่ๆอยู่เลยอะ ใช้น้อยบอกเลยใช้น้อย ไม่ต้องไปซื้อใหม่เลยตัวนี้ confirm แน่นอน 1,450 พร้อมส่งมาก่อนได้ก่อนนะฮะ มาก่อนได้ก่อนนะเอาหมุนให้ดูชัดๆเลย หมุนให้ดูอีกรอบครับ ชัดเจนไม่มีคลิปไหนครับมารีวิวให้ดูอย่างนี้กันแล้วนะเนี่ย โอเคไปกันก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมนี่ข้างหน้าเดี๋ยวถ้ามีรอกใหม่อ่ะ อยากให้ทันอยาก ซื้อให้ได้ฝากกดติดตามนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งที่มันสั่นๆกันด้วยนะ มาก่อนได้ก่อนคลิปนี้ก็จะอัพลงละ ไปแล้วครับขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ อยู่กับผม Danny Tyewang ช่วงนี้ไม่ได้เข้าร้านข้ามขอบนะฮะช่วงนี้สถานการณ์รู้สึกว่ารุนแรงมากนะ นี่ เห็นไม่ชัดใช่ไหมอ่ะมาใกล้ๆอีกทีอ่ะ มาใกล้ๆอีกทีตัวนี้มีแค่รอยนิดเดียวตรงนี้นะครับส่วนอื่น บอกเลยอันนี้รอย นิดเดียวอ่ะตรงนี้อีกแผลหนึ่งนะ ตรงนี้อีกแผลหนึ่งโอ้ไม่เกี่ยวกับการตีแล้วอันเนี้ย ไม่ได้เชียร์ให้ขายนะพอใจกับสิ่งที่เรา รีวิวอยู่นะตอนนี้ก็สอบถามกันเข้ามานะครับ dj_danny เดี๋ยวผมจะทิ้งการสั่งซื้อไว้ข้างล่างนะฮะ Star d a c ตัวนี้ก็เป็นคลิกเสียงนะฮะ นี่นะฮะ แขนคาร์บอนน็อตแต่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้ติดมากับตัวรอกเลยนะตัวนี้ติดมากับตัวรอกเลยนะครับไม่มีแต่งไม่มีอะไรนะสภาพ มาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ความลื่นของเขาคือ ลื่นใช้ได้เลยต้องบอกว่าลื่นใช้ได้เลย ถ้าใช้ไปอีกหน่อยคือระบบน้ำมันกับจระบีถ้ามันเข้าตัว ลงตัวแล้วมันจะยิ่งลื่นกว่านี้นะฮะตัวนี้ผมถือว่ายังใหม่มากไม่จำเป็นต้องไปซื้อในราคาใหม่เลยเนี่ยราคาใหม่ลงไปดูใน Shopee Lazada อะไรก็ได้นะฮะราคาเขาราคานี้แต่ตัวเนี้ยผมขายอยู่ที่ 1,450 บาทพร้อมจัดส่งนะฮะ เอาละครับไปละครับ ไปจริงๆละมาเร็วไปเร็ว สินค้าสวยงามขนาดนี้อยู่ไม่นานแน่นอน ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวยๆไม่มีที่ติเลย มีรอยแค่เมื่อกี้นิดเดียว นะฮะ ให้ดูไม่สวยไม่เอาออกมารีวิวให้ดูใกล้ๆชัดๆขนาดนี้นะฮะ ไปแล้วครับ